ทุย ก่อนที่เจ้าจะตาย เจ้ายังข่มขู่ข้า แล้วขอให้ข้าไว้ชีวิตโจจือเจี้ยน ได้ ข้าจะเป็นคนดีช่วยสังเคราะห์ให้ พวกเจ้าสองคนได้ครองรักกันอยู่ในนรก <laughs> ทุกอย่างเป็นของข้า ทุกอย่างเป็นของข้า
โอ้ หัวเราะไม่เลิกอุ๊ยตายแล้ว ฮองเฮา เออ เหมยน้ำชาเพคะฮองเฮา เอา เดี๋ยวฮองเฮาเป็นอะไรเพคะ หม่อมฉันเองไงซัวผิงไง ฮองเฮา เนี่ยไม่ขึ้นเสียงสอง หม่อมฉันเองท่านไม่อยากเหวยน้ำชาแล้วเหรอ ฮะ
สัวผิงเจ้านี่นะ
อ้าว
แล้วทำไมไม่บอกข้าว่าเจ้ามาแล้ว ตกใจแทบแย่
โทษเขาอีกแล้ว เอา
ตอนเดินเข้ามาทำไมไม่บอกข้า
อะไรอีกอะ ว้ายผีหลอก ผีอยู่ตรงไหนผีอยู่ตรงไหนผีอยู่ตรงไหนเหรอผีมาผีมาผีมา ไอ้ผีมาผีมา หยุด เฮ้ยท่านเป็นอะไรของท่านเนี่ย เฮ้ยเอา ผลักให้อีกอะ
นางล่ะ
นางที่ไหนอะฮะ ท่านพูดถึงนางที่ไหนนางไหน
นางไปไหนแล้ว
ฮะใครเหรอ ใครเหรอ
อย่าดึงข้าสินี่
ฉันกำลังหาใครอยู่ล่ะฮองเฮา กำลังมองหาใครอยู่อะข้าก็กลัวเหมือนกันแหละนะ
จะอย่ามาดึงข้าสิบอกว่าอย่ามาดึงข้าไงเล่า
หาใครท่านหาใครฮองเฮา ท่านอย่าพูดอะไรเลอะเทอะสิหม่อมฉันกลัว
เจ้ากลัวอะไรเล่าข้าต่างหากที่กลัว
อุ้ย เอา อะไรอะมอง
กำลังหาข้าอยู่เหรอ
ยังไง อะไรฮองเฮา ว้าย ร้องซะตกใจเอาเป็นอะไร
อย่านะอย่า
อะไรใคร
อย่าทำร้ายข้านะอย่าทำร้ายข้าเลย
เฮ้ย ฮองเฮาเป็นอะไรอ่ะ
ข้าผิดไปแล้วข้าผิดไปแล้ว
โอ้ ยตายแล้ว
ขอร้องปล่อยข้าไปเถอะได้โปรดปล่อยข้าไปเถอะ
เดี๋ยว ใครอยู่นี่ฮองเฮาฮองเฮา
ข้าสำนึกผิดแล้ว
ฮองเฮา ฮองเฮา
ข้าสำนึกผิดแล้ว
นี่เกิดอะไรขึ้นเหรอฮองเฮา
ข้าขอร้องล่ะ
ฮองเฮาอย่าบอกนะว่า
ยกโทษให้ข้าเถอะยกโทษให้ข้ายกโทษให้ข้าด้วย
โดนผีสิงน่ะ ท่านเป็นอะไร ท่านเป็นอะไร
ยกโทษให้ข้าเถอะ
ฮะหรือว่าฮองเฮาจะถูกผีสิงจริงๆ
ยกโทษให้ข้าด้วย
อ๋อตอนที่ข้ายังอยู่ที่หมู่บ้าน
ข้าสำนึกผิดแล้ว
ถ้าหากมีใครโดนผีสิง
ขอร้องล่ะปล่อยข้าไปเถอะ
คนเฒ่าคนแก่เคยบอกไว้ว่า
ได้โปรดปล่อยข้าไปเถอะ
ต้องตบหน้าคนที่ถูกสิง
อย่ามาหาข้า
ลองดู ฮองเฮา
อย่ามาหาข้านะ
ขออภัยนะพี่คะ เอาเต็มๆเลย มือพิฆาต เฮ้ยมองทำไม มองซะน่ากลัวเชียว อะไรอ่ะข้าเองข้าเอง
นางไปแล้วใช่ไหม
ฮะ ฮะ ฮองเฮาถ้าได้สติแล้ว แสดงว่าที่หม่อมฉันตบได้ผล ได้ผลแล้ว
ตบได้ผล
ได้ผล
มัวมองอะไรเล่ายังไม่พยุงข้าลุกขึ้นอีก
จริงๆฮะ ฮะ โอ้โอ้ได้ ลุกขึ้นไหมคะลุกขึ้นลุกขึ้น
ข้าช่วยเจ้าลุกขึ้นเอง
อุ้ยอะไรอีกล่ะอุ้ยร้องอีกแล้ว
ช่วยกันด้วยช่วยกันด้วยช่วยกันด้วย
ฮองเฮาฮองเฮาฮองเฮาเป็นยังไงเนี่ย
ช่วยกันด้วย
ฮองเฮาตายแล้วตายแล้วฮองเฮา
ช่วยกันด้วยช่วยกันด้วย
ฮองเฮาเพคะฮองเฮาเป็นอะไรเนี่ยฮองเฮาฮองเฮาเดี๋ยว
ช่วยกันด้วย ช่วยกันด้วย เมื่อกี้ข้าแค่พูดเล่นเท่านั้นเองนับจากนี้ไปข้าจะไม่พูดดูถูกเจ้าอีกแล้วข้าจะไม่ทำอีกแล้วข้าจะไม่ทำอีกแล้ว
อะไรนะ ฮองเฮา ท่านเคยตบหน้าหม่อมฉันตั้งหลายครั้ง
อภัยให้ข้าด้วย
หม่อมฉันก็เจ็บนะ
อภัยให้ข้าด้วย
แต่ท่านก็ไม่ต้องมาขออภัยหม่อมฉันก็ได้นี่ฮองเฮา
นี่ตบข้า
ลุกขึ้น
ตบข้าสิ
ฮองเฮาฮองเฮา
ตบข้าตบข้าสิตบข้า
โอ้ยตายแล้ว อุ้ยหม่
ช่วยตบข้าเลยตบข้าตบ
อม ว้าย หม่อมฉันไม่ใช่คนขี้โมโหท่านไม่ต้องคิดมากก็ได้แล้วก็ไม่ต้องทำแบบนี้
ตบข้าสิ ตบสิ ตบ ตบเลยตบ
ฮองเฮาไม่ต้องทำแบบนี้งั้นก็ได้จะตบจนได้สติกันแล้วกันนี่
นี่ นี่ ตบข้าอีก
ฟื้นหรือยังฮองเฮาฟื้นไหมฟื้นไหมฟื้นไหม ตบที่โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายแล้วเหนื่อยจังเลย คิดว่าคนโดนตบจะเจ็บคนเดียวเหรอคนตบก็เจ็บเหมือนกันนะโอ้ยไม่คิดเลยโอ้ยจะเจ็บมือขนาดนี้โอ้ย ได้ตบนางวันนี้รู้สึกดีเหมือนกันนะเรา ฮองเฮาฮองเฮา ฮองเฮาดีขึ้นหรือยัง โอ้ย เป็นไงอุ้ยตาย
ข้าบอกเจ้าแล้วไง หากว่าเจ้าไม่ยอมปล่อยจืดเจี้ยนไป ข้าก็จะคอยมาหลอกหลอนเจ้า
เป็นยังไงฮองเฮา ฮะ
ข้าจะคอยจับตาดูทุกอย่างที่เจ้าทำ
ฮะฮองเฮา
ข้าสำนึกผิดแล้ว เรื่องที่ข้าสัญญากับเจ้าข้าจะรักษาสัญญานั้น ปล่อยข้าไปเถอะปล่อยข้าไปปล่อย
ฮองเฮา
หากเจ้ายังคิดจะทำแต่เรื่องชั่วร้ายข้าก็จะไม่ปล่อยเจ้าไปแน่
ข้าเถอะ
ฮองเฮา ฮองเฮาท่านดูให้ดีๆฮองเฮาเป็นอะไรเนี่ย ท่านเป็นอะไรฮองเฮาท่านดูดีๆสิฮองเฮาฮองเฮาหม่อมฉันเองฮองเฮา สัวผิงเองไหมคะ สัวผิงเอง
สัวผิง
อะไรอ่ะ
สัวผิ
โอ้ยหน้าบวมแก้มบวมไปเลย
ง
อุ้ยตายแล้ว
สัวผิง
ฮองเฮา ฮะ ฮองเฮาฮะ เป็นอะไร
ขอบใจที่ตบข้านะ
โอ้ยอุ้ยตายแล้วหัวโขกไม่เป็นไรไหมคะไม่เป็นไรอย่าทำแบบนี้ฮองเฮาอย่าทำแบบนี้สิ
ขอบใจที่ตบข้า
นี่ฮองเฮา ท่านทำแบบนี้
ขอบใจ
หม่อมฉันประทับใจมาก
ขอบใจที่ตบข้า
ไม่อยากเชื่อ ถึงแม้ท่านจะโหดร้ายกับข้า แต่จริงๆแล้วท่านก็เสียใจ หม่อมฉันก็ซาบซึ้งและประทับใจไหมคะซาบซึ้งมากๆเลย
ขอบใจที่ตบข้า
หม่อมฉันบอกแล้วหม่อมฉันไม่คิดอะไรหรอก ลุกขึ้นได้เฮ้ย เอามั่งเสียงดังมั่ง
ขอบใจที่ให้ข้าลุกขึ้นนะ
นี่ ฮะ
สัวผิง